Apex Legends นะครับผมเกมมือถือเปิดใหม่นะครับเพิ่งเปิดใหม่ๆเลยนะครับมีทั้งใน iOS แล้วก็ Android ใครที่อยากเล่นนะครับผมบอกเลยสนุกมากๆแนะนำให้ลองโหลดมาเล่นกันดูแต่ว่าโทรศัพท์ก็ต้องมีความแรงนิดหน่อยเพราะว่าผมขนาดลองมาเล่นดูก็ยังแหลกมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูว่าเกมมันเล่นกันยังไงแล้วก็มันยิงกันมันแค่ไหนนะครับเครื่องโทรศัพท์นี้ต้องแรงแบบไหนก็ เดี๋ยวดูในเกมเอาแล้วกันเดี๋ยวไปดูในคลิปเลยใครมาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้า สู่
Eyes up, rookie.
Apex Legends นะ ครับเป็นเกมมือถือเปิดใหม่นะครับใครที่อยากลองเล่นก็
Flying into the real deal here.
มาลองเล่นกัน ได้นะครับเดี๋ยวดูตามคลิปนี้ไปเลย
Did he real? You know what?
นะครับ
Okay, we better just go after that tin can before he lands on a grenade again.
เอาเป็นว่าเริ่มเกมเข้ามาแล้ว สมัครไอ ดี อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มมามันก็จะ มีโหมดโหมดนี้เลย
You can figure it out.
เป็นโหมด
Let gravity do all the work.
ทดลองเล่นนะครับเราก็จะ ทำตามที่ให้เขาทำ ตามนี่
Now you landed with all your bones intact.
นะครับอันนี้ก็สอนวิธีการเล่นทั่วไปนะครับวิธีการเดินวิธีการ หมุนจออะไรทั่วๆไปนะครับใครที่เข้า มาก็
Look, I'm sure you'll make it to the Apex Games, or,
เล่น ตามโหมดนี้ไปก่อนสักพักหนึ่งนะครับหรือว่าจะ
you know, die in a hot ball of flame. But for now,
ดูตามนี้ก็ได้นะ ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ
let's just focus on some basics.
เลื่อนให้มันเร็วขึ้น อันนี้เป็นทั่วไปนะครับการวิ่งการกระโดดการยิงปกติง่ายๆนะครับ ต่อไปนะครับมันจะเป็น skill ตัวละครนะครับตัวละครแต่ละตัวมันจะมี skill ต่างกันไปแต่ว่าตัวนี้นะครับเราสามารถกด skill แล้วก็มองเห็นทะลุหรือว่ามองเห็นตัวที่อยู่ใกล้ๆเรามันจะขึ้นสี
Get closer, I All-Father,
ส้มๆแบบนั้น
and see what will happen.
นะครับตัวนี้ชื่อว่า Bloodhound คือ เท่อยู่นะครับอันนี้เป็น
One throw of an arch star and
skill มันจะมีสอง skill
see? No more door.
นะครับนี่
Just stick to me like glue. Let's go.
เอาไว้เปิด map ให้เพื่อนจากนั้นเราก็ยิงเกมนี้ยิงยากมากเลยนะ มันยิงยากมากเลยนะครับเกมนี้ใครที่เป็นสาย Free Fire จะมาเล่นเกมนี้จะมาลองเล่นเกมนี้ก็ บอกเลยว่าเกมนี้มันล็อกเป้าให้ก็จริงแต่ว่ามันล็อกไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ปรับอะไรขนาดนั้นด้วย ต่อมา skill ที่สองนะครับตัว Bloodhound จะเป็น ulti ของมันนะครับ ultimate ก็คือเหมือน skill แรกเลยแต่ว่าเราจะเห็นเป็นตัวสีแดงๆแบบนี้นะครับแล้วก็ จะเห็นตามพื้นว่ามันวิ่งไปทางไหนคือเห็นหมดเลยมันไปทางซ้ายทางขวาเราก็เห็น ตามทาง แบบนี้นะครับ นี่เรายิงไปก่อนอันนี้เป็นสอนวิธีเล่นนะครับเล่นแอลบอท เป็นโหมดฝึกซ้อมปกติ
You're not leaving me behind, friend.
ตัดเข้าแอนิเมชัน นี่ไง
I have been down.
อันนี้เรียกว่าท่า finisher นะครับถ้าเรายิงใครล้มเราสามารถกดท่า finisher ได้อันนี้เพื่อนเราก็ตาย เราต้องไปชุบเพื่อนแต่ว่าต้องยิงตัวตัวนี้ก่อนนะครับชื่อว่า lifeline นี่เรียบร้อยหมดตี้
Okay, enemy cleared. Time to bring back our teammate.
เราก็ไป เก็บเหรียญที่เพื่อนที่
Right, now grab his banner.
กล่อง
Let's get him back in the game at the respawn beacon.
แค่นี้แล้วเราก็จะ มาตู้ชุบตรงนี้นะ ครับ
Hopefully he can get us out of here.
ตู้ชุบตรงนี้เราต้องกดชุบนะครับอันนี้ผม <laughs> ผมไม่เห็นว่ามันให้กดชุบตอนแรกผมนึกว่ามันแค่เดินไปชน เฉยๆ
How about this way?
แล้วมันมีนับเวลาอยู่แต่จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นนับเวลา ulti เนี่ยเห็นปะไม่มีคำว่า respawn อยู่ครับ กดปุ๊บแล้วก็รอเพื่อนมาแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้กด เดินเข้าไปใหม่แล้วกดใหม่
How about this way?
นี่ไง นี่เราต้องชุบอย่างนี้นะครับ respawning ก็คือชุบเพื่อนนั่นแหละ โคตรไว ห้า วิเอง เพื่อนกระโดดลงมาละ แค่นั้นนะครับ เป็นอันเซตโหมดการฝึกซ้อม แค่นี้ วิธีการชุบเพื่อน skill แล้วก็วิธีการเดินการอะไรอย่างนี้
Follow me to victory.
นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นโหมดทั่วไปกันเลยดีกว่า แต่ว่าใครที่จะปรับปุ่มปืนปรับอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราเคลียร์โหมดตัวอย่างเสร็จ โหมดฝึกซ้อมเสร็จ เขาก็มีให้ตั้งชื่อแบบนี้ เราก็ตั้งชื่อไป ผมจะตั้งเป็น Bank บี พี เอส แบบนี้นะครับ
Welcome to the Apex Games.
นี่คือหน้าของเกม
Mirage here. I, I know, I know, but, you know, why don't you hold your applause while I...
นี่ นะครับ เป็นตัวละครทั้งหมด
Oh, hey, it's Octane.
ที่มีนะครับ แต่ละตัวก็มี
You're gonna want this daredevil on your side.
skill ต่างกันไป อันนี้ชื่อว่าออกเตนนะครับ
So...
ตัวนี้เป็นตัวที่แบบพลิ้วไหวมาก ฝึกเสร็จเราก็จะได้รับมันฟรีนะครับ เป็นออกเตนแล้ว ก็บัตรฮาวที่เราจะได้แล้วก็
Every legend has a unique set of skills, each more unique
เป็น อีกตัวหนึ่งเป็นตัวฟรีประจำสัปดาห์
than the last. Is more?
นะครับ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ตัวนี้มันจะวิ่งเร็วนะครับ skill มันคือวิ่งเร็วแล้วก็เป็น jump pad เนี่ย ตัวที่เราเล่นเมื่อกี้บัตรฮาวนะครับ เป็นนกอีกา โคตรเท่ เดี๋ยวเราไปเล่นโหมดทั่วไปกันเลยดีกว่า เข้ามานะครับ มันจะให้เพื่อนเลือกก่อนนะครับ เหมือน ban pick เลยนะครับ เพื่อนเลือกก่อนตามลำดับ ใครเลือกอะไรได้ก่อนก็จะได้เล่นตัวนั้นไป อย่างตัวแรก ตัวแรกเลือกบัตรฮาวนะครับ ตัวที่สองเลือกออกเตน จริงๆผมจะเล่นออกเตนนะครับ แต่ว่าเพื่อนแย่งไปก็ไม่เป็นไร ผมเลือกบังกะลอมาตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวผมเอง บังกะลอตัวนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับ เป็นตัวที่แบบเล่นพิวเหมือนออกเทนเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน โดดลงมาแล้วครับ ผมไม่ได้โชว์หน้าโหลดให้ดูนะ แต่ว่าลงมาแล้วก็โดนไล่ยิงเนี่ยครับ passive ของมันคือเวลาเราโดนยิง อันนี้ตัวบังกะลอนะครับ passive คือถ้าเราโดนยิงเราจะวิ่งไว ถ้าเราโดนยิงหรือว่าโดนแบบไหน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 ปะเราจะวิ่งไวแบบนี้นะครับ ไวมากเลย แต่แค่แป๊บเดียวนะ มาบวกโคตรมันเนี่ย อันนี้มันยิงยากมากเลยนะ บอกว่ายิงไป ยิงไป เห็นเป็นปืนพกก็โคตรโหด โอ้โห ยิงแทบไม่โดน ใครที่อยากเล่นนะครับ ใครที่มาเล่นใหม่ๆผมแนะนำให้ ปรับปุ่มดีๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ปรับปุ่มเลย เพราะว่าขี้เกียจปุ่มมันเยอะมาก ดูดีว่ามีมีปุ่มอะไรบ้างอะปุ่มยิงมีทั้งหมดสามปุ่มนะครับ คอยดูนะ อันนี้มาชุบเพื่อนนะครับ lifeline ชุบเพื่อน ปึ๊บนี่ ปึ้ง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  ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน มันจะมีกระตุกบ้างนะครับ เพราะว่ามัน lag เนี่ย กด skill ละค้างไว้เลย อันนี้ผมเล่นใน iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะ กด skill ละค้างไว้เลย skill ของบังกะลอก็คือเมื่อกี้นี่เองนะครับ เรายิงระเบิดควันไป มันก็จะปาควัน smoke แบบนั้น เดี๋ยวดูนะ ดูนะ ป๊อป เนี่ย อันเนี้ย <laughs> ยิงไม่โดนเลย ยิงยากมาก มันแทบจะไม่ล็อกให้เลยครับ มันล็อกให้แบบนิดเดียว มันไม่เหมือน Free Fire คือแบบล็อกแบบโคตรล็อก อันนี้ล็อกนิดเดียวครับ เหมือนแม่เหล็กดูดอะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดูดิ ไม่โดนเลย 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 มันเล่นยากจริง ยิง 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 <laughs> ไม่โดนเลยกระสุนหมด เดี๋ยวได้ปืนพก นี่ไง นี่ไงอยู่ดีๆก็ตาย นี่ขนาดเล่นใน iPhone เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมปรับภาพเท่าไหร่ด้วยก็คือโหลดมาแล้วก็ลองเล่นเลยเอาละข้างในอีกตัวหนึ่งแล้วก็ศูนย์หมด แต่ไม่เป็นไรมันร่วงแล้วนี่ โคตรนัวแต่ยิงกันโคตรมัน ซ้ำซ้ำไม่ตาย นี่ไงโอ้โหมันกว่าจะตาย บวกต่อครับบวกต่อโคตรนัวแบบลงมาแล้วแบบยิงกันมันมากเลยเกมนี้มันยิงกันมันมากเลยนะ ใครที่เล่นใน Android แบบเครื่องโทรศัพท์เก่าๆก็อาจจะต้องปรับภาพหน่อยครับอันนี้ผม ไม่ได้ปรับภาพไม่ได้ปรับอะไรเลยแต่ยิงตรงนี้ก่อนปรับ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 เรียบร้อย มาอีก มาอีกตัว มาอีกตัว ยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดนเลย อะไรวะนี่นี่นี่ เนี่ยอันนี้เป็น skill ของผมนะครับปา smoke มันอยู่นี่แล้วยิง ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนอะ เอาหนีแน่ๆๆไหม ตอนนั้นคือออกเตนครับกด skill แล้วมันจะวิ่งไว ล้มไปดีโอ้โหมันยิงยากจริงนะครับแนะนำให้ปรับปุ่มเลย เกมนี้ก็มี AirDrop นะครับเดินมาตรงนี้เนี่ยอันนี้คือ AirDrop นะครับเป็นแบบคล้ายยานเราต้องกดเปิดปุ๊บ นี่ไงข้างในก็จะมีอันนี้เป็นเขาเรียกว่า
Shield battery here.
แบตเตอรี่นะครับก็คือเป็นเกาะ เห็นหลอดม่วงๆปะ หลอดม่วงๆนะครับนั่นคือเกาะมันจะมีเกาะหลายเล
Got an extended energy mag here, level three.
เวลนะครับเกาะ หนึ่งเกาะสองเกาะสามเกาะสี่แต่ว่าเขา จะแยกกันเป็น
I'll pop a smoke if we need visual cover.
สีนะครับ สีขาวสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีแดง อันนี้เป็นโดรนนะครับ ที่ผมเล็งมันอยู่นี่เพราะว่าผมจะยิงใช่ไหมไม่มีสีอยู่สีม่วงสีฟ้าสีทองนะครับถ้าเรายิงสีไหนตกเราก็จะได้ item เกรดนั้นแต่ว่านี้ผมยิงไม่โดนเลยนะตกละ แม่งยิงยากชิบหาย อันนี้เพื่อนเราโดนยิง เพื่อนเราโดนยิงเดี๋ยวผม วิ่งไปช่วย เดี๋ยวปา skill ไปก่อนดูความแม่นปอง แทบจะไม่ได้เล็งดู แล้วแบบลง นี่ไง ลงเพื่อนพอดีช่วยเพื่อนได้ แต่ตอนนี้ต้องตามเพื่อนก่อน มาแล้วครับป๊อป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 ไม่โดนเลยสักเม็ดเดียว ยิงไม่ไม่โดนเอ้ยล่วงอยู่ ยังไงหาหานี่ไง เต็มหน้า เชี่ยเอามีอีกมีอีก <laughs> ดูดิ แม่งเล็งยากมากมันมีเกาะนะครับมันจะยิงตายแบบช้ามากอันนี้เป็น ultimate ผมนะครับ ultimate ของบังกะลอคือปา ระเบิดเข้าไปแล้วมันจะมีนี่ไง missile ตกลงมาจากฟ้าแล้วก็ระเบิดปุ้ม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  ตอนนี้ยิงยิงยิง ยิง ไหนวะ อุ้ยนี่ครับบัตรเฮาบัตรเฮาบัตรเฮาไม่โดนแล้วยิงไม่โดนแล้วก็ส่วนจะหมด ไม่โดนสักนัดเลย ยิงไม่โดนสักนัดนี่แหละมันอัดแบตเตอรี่แต่ว่ามันอัดโง่ไปอันนี้เป็นบอทนะครับน่าจะเป็นบอท เนี่ยมันอัดแบตเตอรี่น่าจะเป็นบอท นี่ลูกซอง เรายิงลูกซองไม่โดนไหม แล้วกูยิงลูกซองไม่โดนยิงไม่โดน ยิงโอ้ยนี่ไงโอ้โห damage เข้าสิบเจ็ดแต่มันตายแสดงว่าเริ่มน้อย
Contact.
เล็งยิงโอ้อันนี้เป็นลูกซองครับยิงระยะไกล สามสิบ อุ้ยอ๋ออยู่ดีๆตัวนี้ล้มงง ยิงไปก่อนอุ้ยเล็งหัวเล็งหัว
Check your sectors.
ไม่โดน
Incoming.
ไม่โดนอุ้ยโดนไม่โอ้ โหเข้าทีละสิบสามไม่เอ้ย มันยิงยากจริง ซ้ำก่อนซ้ำก่อนอ้าวอ๋อเพื่อนกด finisher อยู่นะครับเราเลยซ้ำไม่ได้ Lifeline ยังไง ยิงไม่โดน ไม่โดนอุ้ยโดนไม่โดนโดนโดน เต็มหน้า
Replicator being delivered.
นี่เรากด finisher ให้ดูเดี๋ยวผมกด finisher ให้ดูนี่ไง ท่าทางมันจะแตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่ตัวละคร นี่ กระสุนจะหมดอันนี้ผมปิดปิดมาแล้ว
Contact.
นี่ไง อะไรอะไรอันนี้ ลาลาเอ้ยตัวมันเล่นบังกะลอมันผมเลยวะ นี่ไง skill บังกะลอ ทำแอบ เต็มหน้าโอ้ไม่โดน เต็มหน้าโอ้โหรับผมไม่ได้
Reloading.
กูได้ assist มีอีก อีกดีแม่งบวกกันโคตรมันนะเกมนี้แต่ว่า map มันค่อนข้างจะใหญ่
Ultimate's off cooldown. Who wants to contact?
โดนทุกเม็ด โดนทุกเม็ดนี่ไงโดนทุกเม็ด โดโดนทุกเม็ดอันนี้ผมกดยิงแบบไม่ได้เล็งนะ มีมีปุ่มยิงหลายปุ่มนะครับสามปุ่ม นี่ไงกดยิงแบบไม่ได้เล็งไว้ดี ตรงนั้นอีกปา ulti ไปก่อน ปา ulti ไปปุ๊บ โดนทุกเม็ด นี่ไง นี่ผมเก็บวิงแมนมาทำปืนนี่โคตรดีเป็นปืนพก
Contact.
โคตรแรงโคตรแรง แต่ผมไม่ได้เล็งเลยครับ <laughs> เดินซ้ายขวาซ้ายขวายิงยิงยิง ยิง ยิงยิง โดนทุกเม็ด โดนทุกเม็ดโอ้โหแม่งเอ้ย เรียบร้อยได้ที่หนึ่งนะครับน่าจะเป็นน่าจะเป็นบอทแหละส่วนใหญ่น่าจะเป็นบอทนะครับอาจจะมีคนอยู่ไม่กี่คน ใครอยากลองเล่นก็ลองโหลดมาเล่นนะครับแต่ว่าโทรศัพท์ต้องแรงหน่อยหรือว่าจะปรับภาพให้มันกากๆก็ได้เกมสนุกดีนะครับ นี่ไงใครอยากลองเล่นก็ จัดมานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย
Okay, that was incredible. You were shooting and running around and wow, I mean, just pure poetry. But
Ain't afraid of you, you hear me?
you still have a long way to climb. All right, so I'll meet you at the top, okay? Good luck out there.